กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดีทักทายพี่น้องชาวเครื่องเสียง รากหญ้าเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่สำนักงานอะไรยังเนาะ <laughs> นี่ครับ อาจารย์หนุ่มครับผม
ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
โอ้ โอ้ดูป้ายไหมป้ายอย่างงามครับพี่น้อง โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับอาจารย์เนี่ย
อยู่ที่โนนสุวรรณบุรีรัมย์
โนนสุวรรณบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
โอ้ ไหนพาไปดูผมไปดูชุดเครื่องปรุงหน่อยครับ ใช้อะไรบ้างครับอาจารย์เนี่ย
บ้านๆครับ <laughs> บ้านๆบ้านๆเลยอันนี้ก็
โอ้บานๆไหม แนะนำเลยครับ
ไมลอยก็จะเป็นของ Microtech ครับผม
ครับผม
แล้วก็เอฟเฟกไมเอฟเฟกแยกก็จะเป็นของ
เอฟเฟกต์
Eurotech
ยูโรเทคเนาะ
แล้วก็ EQ
ครับ
จะเป็นของ Craft Audio
ครับ Audio EQ
ส่วน cross ของตัวเองครับ
เอ้าอันนี้ cross บ่
ใช่ครับ cross ของผมเอง <laughs> ทำเอง
อู้ cross อาจารย์ทำเองไหม
ครับผม
โอ้โหทำขายไหมครับนี่
ก็ถ้าใครอยากได้ก็ไม่เป็นไรก็ทำให้ได้
อ๋อสั่งได้เนาะ
สั่งได้
แล้วชุด power นะครับ
Power ก็จะเป็นของ Audio Jackie AJ ตัว
อ๋อ
8400
ครับนี่ครับ
JH 8400 Class H ครับผม
แล้วตัวนี้ล่ะครับนี่
ตัวนี้เอาไว้ขับมอนิเตอร์เฉยๆครับผมประมาณข้างละ 150
อ๋ออันนี้นี่ขับอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นต่อเป็น parallel อันนี้ขับAB จะเป็นขับกลางแหลม
กลางแหลม
ครับผมแล้วก็ CD จะเป็นขับ sub bass
อ๋อ sub bass เนาะ
ครับผม
ส่วนวิกก็
ประมาณนี้ นี่ก็ของธาดาพันนี่ 8ครับ8 ช่อง
ทาดา โอ้แจ๋วเลย
ก็ประมาณนี้
โอ้สุดยอดครับ ไหนไปดูพาไปดูลำโพงหน่อยครับ
ดูลำโพง
ดูตู้หน่อยได้ข่าวว่าโอ้ใบนี้น่ารักมากพี่น้อง ป้ายไฟสวยแท้
เปิดได้ตอนกลางคืน <laughs> กลางวันไม่เห็น <laughs> ดอก6นิ้วครับผม
<laughs> โอ้นี่ดอกกี่นิ้วครับ 6 นิ้ว
6นิ้ว
ของอะไรครับดอกนี่
เป็นดอกประกอบครับไม่มียี่ห้อ
อ๋อดอกประกอบ
<laughs> ครับผม
แล้วแหลมนะครับ
แหลมเป็น NTS 40 ตัว 40 วัตต์ครับผม
อ๋อ
440
ใช้3 ทางหรือเปล่า
340
นี่2 ทางหรือ 3 ทางอ๋อ
เป็น 2 ทางครับผม
2 ทางก็คือใช้ network ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว network นี่
network นี่ก็ไม่เชิง network หรอกครับเฉพาะ C ใส่เสียงแหลมอย่างเดียว
อ๋อ
ที่เหลือก็ต่อตรงเลย
ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าบางทีมันใช้ประสิทธิภาพของดอกดีกว่า
โอ้เจ๋วมากเลย ครับ
<laughs> ไม่ต้องไปดักมันเยอะ
เบสกี่นิ้วครับนี่
เบส15ครับ
15 นิ้ว
15 นิ้วเทอร์โบคู่
โอ้
เทอร์โบหน้าหัก
เจ๋วเลย ครับ
ครับผมเป็น8
โอ้ไฟสวยไหม ทำขายด้วยไหมนี่
ขายครับทำหมดตรงนี้
ขายยังไงครับ
ป้ายไฟ
ป้ายนี่
อันนี้จะมีตัวใหม่บลูทูธคุมผ่านบลูทูธก็ได้
อ๋อ
ประมาณคู่ละ 3,000
คู่ละ 3,000
ออกแบบโลโก้ให้ ครับผม เป็นคู่ขายเป็นคู่คู่ละ 3
อ๋อใช้อะไรทำครับ
อันนี้เป็น plywood ไม้แล้วก็เหล็ก
พาร์ทวูด อ๋อ
สีระเบิด
ก็คือโดนน้ำโดนอะไรได้
โดนได้ครับโดนได้
อ๋อเจ๋วเลย
ครับอันนี้ก็โดนมาเลย
นี่ครับตอนนี้ฝนตกครับพี่น้องนี่ โชว์เลยครับโอ้เจ๋วมากเลย สุดยอดครับ ตู้เบส กี่นิ้วนะครับ
ตู้เบส15 นิ้วดอก
15 นิ้ว
MP
MP
ประมาณ500 วัตต์
อ๋อ
ครับผมเป็นโครงปั๊ม
ใบเล็กมากพี่น้อง
ใบเล็กครับ
นายจันลองยืนเทียบดูนะนี่ครับ ใบเล็กจริงๆครับดู <laughs> เท่าเอวไหม
ยกได้ครับคนเดียวแฝดแต่เป็นแฝดที่ยกคนเดียวได้
โอ้
ครับแบกได้เลยคนเดียว
แจ๋วเลย โอ้สุดยอดมากครับ ทรัสกี่เม็ดครับอาจารย์นี่
ทัด4ครับ
ทรัส4 เม็ด
4 เมตรพอดี
จัดว่าเด็ดครับพี่น้อง โอ้
เคลื่อนที่เร็วไปคนเดียวได้ยกคนเดียว
ครับ วันนี้เราก็มากับบองดำอีกเช่นเคยครับพี่น้อง
สวัสดีครับอาจารย์
ในช่อง YouTube บองดำอินดี้ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็
โอ้
ช่างหนุ่มครับผม
ช่างหนุ่มเนาะ
โนนสุวรรณบุรีรัมย์
โนนสุวรรณอันนี้บ้านอะไรครับอาจารย์
บ้านโคกสามัคคี
โคกสามัคคีเนาะ
ครับ
อาจารย์เล่นเครื่องเสียงมานานยัง
ก็โอ้ตั้งแต่ มัธยม
ตั้งแต่มัธยมเลยนะอาจารย์
มัธยมตั้งแต่สมัยมัธยมนาโกย่า
โอ้ ดูครับพี่น้อง ตู้เบสเทอร์โบแฟดครับ15 นิ้ว โอ้น่ารักใช่ไหม
ก็ทำได้
เนี่ยเท่าเอวผมเลยพี่น้อง
ครับ
เสมอเอวผมพอดีเลย
กับลูกค้าคนไหนที่เขาอยากได้จริงๆก็
โอ้โห เสียงกลางก็ดอก6 นิ้วครับที่อาจารย์บอกไว้เมื่อกี้ ดอกประกอบ
ถ้าลูกค้าจะ
แต่ น่ารักครับ
ป้าย
น่ารักมากเลย
อาจารย์ป้ายนี้มันเปลี่ยนสีได้ไหม
เปลี่ยนได้ครับตัวนี้คุมผ่านบลูทูธเปลี่ยนสี
อ๋อ คือไอตัวหนังสือเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นประมาณกี่สีครับอาจารย์
ประมาณ24สี
ครับสูง4 เมตรครับพี่น้อง
ได้ อ๋อแต่ว่า
พอดีเลยครับ4 เมตรนี่
ลืมไปถ้ารุ่นรีโมทอาจจะประมาณ24
งานน้อยๆงานเล็กๆเหมาะมากครับ
ก็ ไล่สีได้ ไล่เลือกสีกัน
มันเป็น step ของเราก็ได้
ใช่
นี่ก็เป็นข้างหลังครับ
มาแล้วรีวิว เครื่องที่จะโชว์วันนี้หน่อยอาจารย์เริ่มเลยครับมีอะไรบ้าง
บ้านๆครับผมก็ น้อยๆของคนติ
ครับผม
แล้วก็ชุดแยก
ครับ
ตัวนี้
ครับผม
แล้วก็อีควอไลเซอร์ของ Sharp Audio แล้วก็ cross ของตัวเอง <laughs>
เอาจริงอาจารย์จบปีเล่นบ่
ตัวเล็กครับผม แปลงเองครับ
เอามาทำเอง
ทำเองใช่ใช่
เดี๋ยวเรามารอฟังเสียงครับ
ยังไม่กล้าแต่ว่าถ้าใครอยาก50รูปแบบ
อืม
เล่น step ได้ lighting step
อันนี้คือเสียงอาจารย์พูดมันจะกระดิก
แล้วก็ตามเสียง ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้รับเสียงภายนอกได้เพราะว่ามันจะแยกความถี่
สุดยอดนะ นี่ฮะ
เบส จะเป็นความถี่ต่ำแล้วก็เบสแล้วก็เบสกลางกลางเบสเนี่ยกลางแล้วก็กลาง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 แหลมอะไรอย่างเงี้ยมันจะไล่ไปแยกความถี่ไปเลย
อ๋อ อันนี้คือเสียงที่เราพูดเนี่ยมันจะวิ่งตามเลยนะครับ
ใช่ใช่อันนี้คือตั้งให้มัน ประมาณเสียงพูดให้มันวิ่งตามเสียงพูดได้
ครับอ่ะ
ครับผม
ข้างในนะครับอาจารย์เป็นแท่งๆนะ อันนั้นสูงกี่เมตรครับอาจารย์
อันนั้นถ้าเอามาต่อกันเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน
แท่ง ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับ
ตัวนี้เขาสั่งไฟข้างจอครับของหนัง นิวจักริน
นิวจักรินเนาะ
ครับอยู่ที่พี่เคยไปถ่ายนั่นแหละ อยู่สุรินทร์
อ๋อ
ครับผมอันนี้เขาจะไปติดข้างจอหนังจอใหม่ของเขา
ครับ
10 เมตรมันจะต่อกัน3แท่งต่อกันฝั่งละ3แท่ง
อ๋อฝั่งละ3แท่งเนาะ
ใช่ครับฝั่งละ3แท่งจะตกประมาณ5 เมตร 50ความสูง ครับ แล้วก็ชุดไฟตัวนี้เป็นชุดไฟค้างคาวนกบินครับตัวนี้ขายดีครับผม <laughs> ขายดีมาก
เล็กๆแบบนี้นะอาจารย์นะ
ใช่ครับ3แผงชุดละ
คือ
3,000เอง
ตัวนี้คือ
ชุดละ 3,200
control มันอยู่กับป้ายเลยใช่ไหมอยู่กับไฟเลยนะ
อยู่กับป้ายเลยครับ ลดต้นทุน
นี่ครับ control
ครับ
อืม
มัน
เพราะว่าลูกค้าจะซื้อได้ง่ายกว่าผมปรับใส่ตรงนี้เลยครับมันลดต้นทุนแล้ว
นี่ครับ
อ๋อ
ก็ลูกค้าซื้อได้ง่ายในราคาถูก
ล่อใจล่อตาบังดำอีกแล้วงานนี้
เอกลักษณ์ของเจ้านี้คือทำไฟนะครับพี่น้อง นี่ใครสนใจไฟกระแทก
ไฟพวกติดหนังติดเวที
หน้าตู้ลำโพงไฟกระแทกเนาะกระเดื่องเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ได้หมดเนาะอาจารย์เนาะ
เห็นแสงแรงๆเนี่ย
นี่ครับ ระบบเชื่อมต่อนะครับ
เดี๋ยวเปิดเพลงด้วยสักนิดหนึ่งให้มันวิ่งตามเสียงก็ได้
อ๋อนี่คือ
อ่ะ
เราเปิดเพลงเบาๆอ่ะเบาๆก่อน
เบาๆนะครับอาจารย์
ให้มันวิ่งตามเสียง
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมารอชมนะครับไฟ
อ๋อนี่คือกล่องคุมมัน
อันนี้คือกล่องคุม
Initializing sound system.
พวกนี้ครับ
Initiating sound check.
เดี๋ยวให้อาจารย์ปรับให้ดูนะครับ
Sound. Sound. Check. Sound.
โอ้
Check. Sound.
อย่างสวยอ่ะ
Check. Sound.
เนี่ย
โอ้
Check.
เต็มระบบเลยครับ
Initiating sound check. Preparing and initiating bass test.
มีปรับลูกเล่นตรงนี้เลย
อ๋อเป็นสวิตช์เลยนะครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับแบบประหยัดตัวนี้
Bass test.
ปรับเปลี่ยนลูกเล่น
อื
Bass.
ม
Bass test. Preparing and initiating vocals
มีกี่ step ครับอาจารย์
ตัวนี้ตามเสียง4แบบ
test.
สี่แบบเนาะ
แล้วก็ออโต้อีกแบบหนึ่ง ครับที่ลูกค้านิยมครับไม่ต้องลูกเล่นเยอะครับเพราะว่าไฟลวดลายไปใส่ลูกเล่นเยอะบางที <laughs> มันรกตา
อ๋อ
ใช่ครับ
เนี่ยสวยๆครับ ล่อตาอีกแล้ว
<laughs> ล่อตาไม่พอล่อใจอีกเนี่ย
ล่อเงินในกระเป๋าตังค์อีกแล้วครับพี่น้อง
<laughs> โอ้ ใส่ท้ายรถแห่มินิเราเนี่ยพอดีเลยนี่
Preparing and initiating treble test.
ใช่เลย
ใช่ ส่วนมากรถแห่ก็ไม่ค่อยได้ทำส่งเท่าไหร่ครับรถแห่ก็ไม่ค่อย
อืม
ส่วนมากมีแต่งานเครื่องเสียงเครื่องไฟเนาะอาจารย์เนาะ
ส่วนมากเครื่องไฟเครื่องเสียงกับคนที่เขาไปใช้ในบ้านครับอย่างส่วนมากชุดนี้ใช้ในบ้านเล็กๆ
ครับ โอ้
อาจารย์ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับตามสั่งเลยแต่นี่มันเป็นชุดประหยัดนะครับลูกค้าซื้อได้
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยสวยๆครับ
แล้วราคาล่ะ
ชุดนี้ 3,000 3,000 เท่าไหร่อาจารย์
3,200
3,200นี่ครับ
ครับปรับขึ้นนิดนึงครับเหล็กแพง
3,200
1 2 3นะครับเนี่ย
3,200
ใช่3ชุดเลยพร้อมใช้ส่งฟรีทั่วประเทศ
อ๋อ
3,200นะครับ
ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะครับอาจารย์
ตัวนี้เฉพาะแผงเหมา6แท่ง 4,800
ตัวนี้ 4,800 เนาะ
ถ้าเพิ่มระบบคุมก็เพิ่มอีก500
อ๋อถ้าเพิ่มระบบคุม
ใช่ครับเพิ่มระบบคุมก็คือติดระบบคุมในตัวเลยเพิ่มอีกแค่500
อ๋อคุมกับอันนี้เลยนะ
ใช่ครับติดในตัวเลยแต่ติดในตัวมันจะถูกครับแต่ถ้าเอากล่องคุมแยกมันก็จะแพงหน่อย
ติดเลย
อ๋ออ๋อตัวนี้ก็คือกล่องคุม
อ๋อ
ตัวนี้ขับทั้งจอ
แยกใช่ไหม
Now complete.
เลยครับผมทั้ง
อ๋อ
All
จอ
ตัวนี้ครับทาง จอเลยเนาะ
systems are ready.
ใช่ 2,300 ตัวนี้ทั้งจอ 2,300 ถ้าเป็นแบบแยกขับทั้งจอ
นี่ครับ
2,300 ตัวนี้จะขับได้เยอะครับ 20-30 แผงตัวนี้
Initializing sound system.
อ๋อ
Sound system activated.
อ่ะเดี๋ยวไปรีวิวตู้หน่อย ครับอาจารย์
Initiating sound check.
ครับเดี๋ยวรีวิวตู้
มาแล้วครับ
โอ้ชุดไฟไหม
Preparing.
มีลูกบีมด้วยครับ
ไปที่ตู้ลำโพงเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามารอฟังเสียงครับพี่น้อง
And initiating bass test.
โอ้ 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 ไม่ธรรมดาครับดอก6 นิ้วพี่น้องปาด ให้ตายสิ
Initiating sound check. Sound
โอ้
check. Sound
เบส15 นิ้วนะครับเบส15
check.
นิ้ว
Sound
เสียงกลาง6 นิ้วครับ
check.
ปาด
Sound check. Sound check. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test.
โอ้โห
Bass.
ไม่ธรรมดาจริงๆครับพี่น้อง
Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test.
Quality ang high. Quality ang lead. Quality man ang low. Pero ang operator, wala quality. Abaw. Puwerte. DJ Christian Naive.
ขากางเกงนี่สั่นเลยครับโอ้โห โอ้ <laughs> สั่นหมดเลยไหม โอ้15 นิ้วไม่ธรรมดาเลย <laughs> พี่ดำใส่หัวเลยเว้ย อยู่ใกล้ไม่ได้เลยไหม ดูกัน
Left a good job in the city, working for a man every night and day. And I never lost 1 minute of sleep.
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล ฮักบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น
เบ็ดกระเดืองเบ็ดสายนี่
น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนวน
เบ็ดสายก็มาครับเบ็ดกระเดืองก็ดีครับโอ้
บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตระการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังผ่านสวรรค์ ลอยล่องเรือสุขเหลือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าสิแปรผันสิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูลหักบ่จริงทอดทิ้งเนื้อง่ายน้ำมูลใส แต่น้ำใจหักคน นี่ละหนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนวน ลวงหลอกสาวลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแล้วดัง สะกิดเตือนใจ รักไกลพี่คงจำได้ ฝั่งมนนา
โอ้
เสียงนิดนึง
นา
แจ๋วเลย
กลัวคนแก่
สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอย
อันนี้
คา
ปรับอะไรได้บ้างครับตัวครอเนี่ย
ฝนตาเริ่มแผ่วลมหนาวพี่คงลืมสาว
อันนี้จะเป็น volume ฝั่ง sub bass ครับผม
อ๋อ
อันนี้ปรับความถี่ครับผม
อุบลแล้
ความถี่เบส
นุ่ม
วหนอ
อันนี้ฝั่งนี้จะนุ่มฝั่งนี้จะแข็งหน่อย
อ๋อ
ครับอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ถ้าอยากให้เสียงกลางหนาหนา
ครับ
หนาๆก็หมุนมาซ้ายมือมันจะหนาแต่ถ้าหมุนมาขวามือมันจะออกโทนแหลมๆหน่อยแต่ผมปรับไว้กลางๆอันนี้ก็ volume ครับปล่อยออกเป็น2ทางตัวนี้จะออกกลางแหลมคู่กันอันนี้จะออก
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ ครับ
sub bass
อ๋อ โอ้สุดยอดมากเลย ใครสนใจก็เดี๋ยวฝาก
บ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย
เบอร์โทรไว้ช่วง หลังคลิปครับ
น้ำมูลใส
เดี๋ยวจบก่อนจบคลิปเดี๋ยวจะฝาก
แต่น้ำใจ ฮักคน
ช่องทางการติดต่ออาจารย์ให้ครับผม
นี่ละหนอ
โอ้
ใจ
เสียงไหม
พ่อ
ดอก6นิ้วนี่อู้ไม่ใช่ธรรมดาเลย
เวียง
6 นิ้วใช่ไหมครับ
6 นิ้ว
โอ้โห
ลวงหลอกสา
ก็ประมาณนั้นดอกรถยนต์นี่แหละครับเอามาแปลงเอา
ว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแผ่วดัง
โอ้เบสก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะ
สะกิดเตือนใจ
จริงนะอาจารย์
รักไกลพี่คงจำได้ ฝั่งโน้นหน้าหนาว
แน่ใจนะอาจารย์ว่าดอก 15
สาวสู้ทน
ใช่ใช่ครับ15จริงๆ15จริงๆ
<laughs>
15มันจะคับตู้พอดีเลย
อันนี้จานทำเองครับ
ทำเองครับ
โอ้อาจารย์สุดยอดมากเลย
โอ้ หลังตู้นี่ไม่มีออกเลย
มันออกทุกทิศอยู่แต่ว่าข้างหน้าจะออกเยอะกว่า
อืม
<laughs> เพราะว่าไม้แค่15 มิลด้วยครับ
จุกเลยอาจารย์ชุดนี้
ใช่มัน15 นิ้ว ไม้15 มิล แต่ถ้าทำ20
อืม
มิลก็ไม่ออกนะฮะ test มาแล้ว
บอก
อ๋อ
มันมีผลกับไม้ด้วย
อ๋อ
บางที ดอกเรา ต้องให้ไม้มันมีความยืดหยุ่นด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับไม่ใช่ว่าตู้แข็งๆไปเลยมันก็ออกเสียงก็ออกเร็วไม้ไม่ได้เล่นตัวอะไรด้วยมัน
อืม
อ๋อ
ก็เสียงไม่ออก ใช่
โอ้เต พี่น้องเครื่องเสียงครับ บางคนที่บอกผมว่าตู้แกใบเล็กๆแต่เสียงนี่ดีจริงๆผมมาฟังกับหูตัวเองวันนี้ผมชื่นชมแกมากเลย
สุดยอดเลย
สุดยอดครับ เอ้าเป็นความจริงครับคือมาพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วครับ ทีนี้ก็เหลือแต่พี่น้องเครื่องเสียงมาพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองแล้วกัน นี่เยี่ยมมากครับชุดนี้ อาจารย์ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ Facebook ครับหนุ่มลิขิต
ภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษหนุ่มลิขิต NOOM แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็
ครับผม
LIKHIT
ครับผม
ครับหนุ่มลิขิต
อืม
นี่ฮะอาจารย์รับงานทั่วไปด้วยไหมเครื่องเสียง
แล้วก็ ใช่ครับรับงานเครื่องเสียงด้วยเวลาออกงานก็จะให้ลูกน้องไปคุม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เบอร์ติดต่อแล้วครับอาจารย์
0982293840
ครับผม
ครับเป็นไลน์ด้วยเบอร์นี้
อืม
เบอร์นี้ก็เป็นไลน์ด้วยนะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ
ใครสนใจไฟกระแทกไฟวิ่งตามจังหวะเพลง หรือว่าต้องการสนใจอยากได้ตู้สูตรของอาจารย์ ติดต่ออาจารย์โดยตรงนะครับ หรือไม่ก็ต้องการ cross นี่ครับ cross ตัวนี้
แจ๋วเลย
อาจารย์ทำเองนะครับ
ยังไม่กล้าทำขายครับ
อาจารย์บอกไม่ได้ทำขายนะแต่ถ้าสนใจก็จะทำให้
<laughs> มาฟังก่อนก็ได้
มาฟังก่อนก็ได้ครับ
ก่อนตัดสินใจครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์หนุ่มมากที่ให้เกียรติบองดำอินดี้มารีวิวถึงที่เลยนะครับ
ครับผม
วันนี้มา2ช่องเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
กับมงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วย
ครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ครับขอบคุณครับ สำหรับช่องทางการติดต่อก็ในคลิปเมื่อกี้นะครับที่บางดำ ถามไปครับนี่ตามป้ายนี่ก็ได้ครับพี่น้อง
ป้ายนี้ก็ได้
นี่ครับ
นี่ครับสนใจไฟกระแทกหรือ อะไรต่างๆครับ
สวัสดีครับ
มาติดต่อกับ อาจารย์ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพี่น้องสวัสดีครับ